Like a bird on a tree, I'm just sitting here.
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะพามาดูวิธีรดน้ำนะครับ เวลาเราปลูกผักปลูกต้นไม้ เวลารดน้ำเมื่อ สี่สิบ ปีก่อน
Up here,
หรือประมาณเกือบห้าสิบ ปีก่อนก็จะใช้วิธีนี้ครับ
the world seems small.
ตักแบบนี้ แล้วก็
We can sit together.
ขึ้นไปอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ใช้มือวิทน้ำแบบนี้
It's so beautiful.
นะครับ อันนี้คือสมัยเมื่อเกือบห้าสิบ ปีที่แล้วนะครับ
We meant to be
ประมาณนี้นะครับ ก็จะเหนื่อยหน่อย เพราะว่ามันต้องยกขึ้นยกลง อันที่สองถัดมานะครับ ยกถัดมาก็ใช้บัวรดน้ำแบบนี้ นะครับ แบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะ สบายขึ้นมาหน่อย สบายขึ้นมาหน่อย รดน้ำผักนะครับ ตอนเช้าตอนเย็นก็แล้วแต่นะ เสร็จแล้วก็รู้สึกว่ามันยัง เดินขึ้นเดินลงอยู่ใช่ไหมยังเหนื่อยอยู่ ก็เลยมีอีกอันหนึ่ง แบบนี้ครับ ไม่ต้องเดินขึ้นเดินลงแบบนี้นะ ไม่ต้องเดินขึ้นเดินลงก็ตัก ตักรถแบบนั้นนะครับ
You can tell.
อ่า แบบนั้นนะครับ ก็ถูกเปลี่ยนมาเรื่อยๆนะครับ ด้วยความ ตามยุคตามสมัยนะครับ แบบนี้สบายหน่อย แต่ว่ามันมันเล็กถูกไหม มันก็จะตักทีหน่อย นะครับ ยุคสมัยนี้ก็ใช้เรือ ปั๊มน้ำรดน้ำแบบนี้นะครับ ก็ตอนแรกซื้อมาเครื่องก็จะเป็นลักษณะเป็นเครื่องแบบนี้นะ ก็เป็นลักษณะเป็นเรือนะครับ แล้วก็ใช้น้ำมันใช้เบนซินนะ แล้วก็สองทีด้วย สตาร์ทก็คล้ายๆกับเครื่องตัดหญ้านะครับ แล้วก็วิธีการทำงานคือว่า เราจะเอาเรือลงไปในน้ำแบบนั้นใช่ไหมครับ แล้วน้ำก็จะดูดเข้าใต้ท้องเรือ ซึ่งใต้ท้องเรือมันจะมี มีส่วนของที่เป็น คล้ายๆกับตัวตัวกรองสิ่งสกปรกไม่ให้เข้าไปที่ที่เรือนะครับ ที่ที่ปั๊มนะครับ นะครับ ที่ปั๊มนะครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้ นั่นคือน้ำจะเข้าตรงนี้นะครับ จะเข้าตรงนี้ นะครับ แล้วก็จะออกมาตรงนี้ นะครับ แต่ว่าที่ที่ทำมา ออกตรงนี้ครับ ออกตรงนี้แล้วก็สายนะครับ ไอ้ตัวนี้ทำมาเพิ่มนะ เพราะว่าเวลาเราเอาเรือลงน้ำเนี่ยมันจะคงเคงคงเคงคงเคง ปัญหาคือว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ เรือมันคว่ำเนี่ยน้ำจะเข้าในเรือเนี่ยเข้าในเครื่องแบบนี้มันจะซ่อมยากนะครับ เราก็เลยได้ไอเดียจาก YouTube แหละนะครับว่าเราก็เลยทำแบบนี้ข้อไป เพื่อไม่ให้มันโคลงเคลงนะครับแล้วก็สายก็เปลี่ยนใหม่ ตอนได้มาประมาณ ห้าถึงหก เมตรเราซื้อสายใหม่ประมาณสิบเมตรนะครับเพื่อที่จะให้มัน ไปได้ไกลมากขึ้นนะครับ ก็จะเลยมาก็จะมาสาธิตนะครับการใช้เครื่องของมิซุโกะ นะครับ อี สามร้อย นะครับ สองจังหวะนะ นะครับสองจังหวะ แล้วก็ใช้น้ำมันใช้ง่ายนะครับเดี๋ยวจะสาธิตให้ดู นะครับ วิธีการคือเราจะ ดึงน้ำมันขึ้นนะครับแล้วก็ปรับคันเล็กเล็กน้อยนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะสตาร์ทเครื่อง อ่านะครับ แล้วก็จะเอาลงน้ำเลยนะครับ แล้วก็จะดูน้ำจะขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะสบายหน่อยนะครับเพราะว่า ใช้เครื่องยนต์ เอาเบาๆไม่ต้องเร่งเครื่องเอาธรรมชาติเลย นะก็จะปรับ ความแรงนะครับการกระจายของน้ำได้นะครับ ก็จะสบายกว่าเมื่อกี้เยอะถูกไหมครับ โอเคมันอาจจะใช้เป็นน้ำมันเบนซินก็ อาจจะมีค่าใช้จ่ายนิดหน่อยนะครับในการรดน้ำแต่มันก็ผ่อนแรงได้เยอะ อีกอีกอีก ก็จะง่ายหน่อยนี่ก็ลากเรือเรือก็ลอยอย่างเงี้ยครับ สบายไหมสบายเนี่ยไม่ต้องเหนื่อยนะครับ นะไม่ต้องเหนื่อย สบายนะครับเนี่ย คือถ้าเราสายลงน้ำมันจะเบาหน่อยเพราะว่าสายเนี่ยมันจะ มันเต็มไปด้วยน้ำถูกไหมครับถ้าเกิดเราสายขึ้นมาข้างบนข้างบนเนี่ยมันจะหนัก ลากลำบากถ้าลงน้ำนี่สบายเลย อ่า อันนี้ก็มาดูว่า ปรับความแรงขนาดนี้คือเป็นแค่ เอ่อ คือแบบไม่เร่งเครื่องนะครับแบบไม่เร่งเครื่องเลยนะครับก็เป็นการประหยัดน้ำมันเราถ้าเกิดเราเร่งเครื่องมากมันน้ำมันพุ่งประมาณทักสิบยี่สิบเมตรก็จริงอยู่แต่ว่า มันจะกินน้ำมันเยอะเราก็เอาแค่ เอ่อ ความแรงของเครื่องประมาณนี้นะครับเบาๆนะครับสบายเนี่ยผมก็จะสบายลากเนี่ยครับ ง่าย นะ ผมว่าใช้เวลารดน้ำผักไม่นานด้วยนะครับ สายนี่ผมซื้อมาใหม่นะครับตอนที่เขาให้มาผมจำไม่ได้ว่าห้าหรือหกเมตรแต่ว่าที่ซื้อมาใหม่คือสิบเมตร สิบเมตรเมตรหนึ่งก็ราคาแค่สามสิบบาทนะครับซื้อมาสิบเมตรแค่สามร้อยบาทนะครับก็ไม่แพงนะครับซื้อที่ ห้าง ใกล้บ้านนะครับ นะครับก็สบายนะครับ เป็นอะไรที่ผมว่าการทำเกษตร ทุกสมัยยุคสมัยนี้ก็ต้องมีเครื่องทุ่นแรงหน่อยนะครับถ้าเกิดเรา ทำกันคือด้วยความที่เราอาจจะไม่ได้ทำงานเป็นเกษตรกรแบบ เต็มที่หรือตลอดเวลาเหมือนพี่ๆเขานะครับเราก็ต้องหาเครื่องทุ่นแรงนะครับ แต่ก็ต้องบอกก่อนว่าก็เท่าที่เราสามารถหาได้นะครับเรา มีกำลังที่จะซื้อได้ก็ซื้อมาใช้นะครับเนี่ยผมก็ลากแบบนี้ เรือก็ลอยตามผมมาอย่างเงี้ยนะครับ นะครับ ขอเร่งเครื่องนะครับเร่งเครื่องหน่อย เดี๋ยวจะลองเร่งเครื่องดูนะครับ เดี๋ยวลองเร่งเครื่องดู อาจจะลองเร่งเครื่องว่ามันจะไกลขนาดไหนนะครับ อันนี้ครับ แรงไหมแรงไหม ดูนะครับดูไหมแรงมาก เนี่ย เนี่ยครับไกลมากนู่นเลยครับ เนี่ยสุดยอดไหม สุดยอดมาก ดูนะครับดู นะครับ ดูนะครับดู นะครับ ขี้เกียจเดินก็แบบนี้เลยใช้เร่งเครื่องหน่อย เนี่ยครับ ไกลมาก นะครับ นะครับ อันนี้เริ่มเร่งเครื่องนะครับเร่งเครื่องหน่อยก็จะแรงน้ำเต็มท่อและแรงมาก นะครับ โอเคครับลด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 ความแรงนะครับ อ่านี่ก็คือปกตินะครับ ไม่ได้เร่งเครื่องอะไรก็จริงๆแค่ปกตินี่ก็พอแล้วนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนายโต้รุ่งมาโดยตลอดนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ติดตามชมหากเพื่อนคนไหนยังไม่กดติดตามกด subscribe นะครับฝากกดติดตามกด subscribe ปุ่มกดติดตามปุ่มกด subscribe อยู่ขวามือล่างนะครับ แล้วก็กดเป็นหนึ่งครั้งนะครับ อ่ากดแล้วใช่ไหมครับจะมีกระดิ่งขึ้นมาให้กดกระดิ่งด้วย ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ